เออล้างหน่อย เออล้างดีครับ เพื่อหลวงนะครับ เออออกมานะครับ อืมล้างดีล้างดี คือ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 ล้างตาดากเจ้าของ
อ่านทองคำ
อืม
ทองคำ
อืม
แท่งทอง
ก่อน บอกลูกเทวดาของพอ
อ่ะแท่งทอง
อืมสู้สู้สู้อีบัวสู้สู้ อะไรคือบล็อกข้อไหนไหน ฮะล็อกคอเลยล็อกคอเลย ต้อง ล็อกคอไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ คือท่านผู้ชมกำลังเพิ่งมาติดตามนะครับพิจารณาการรับชมด้วยนะครับ เอาเชือกล็อกคอเลย เชือก วิธีการช่วยเหลือพี่บัวเรานะครับ ก็ ระยะเวลาที่พี่บัวเราเป็นนะครับก็หลายวันพอสมควร นี่วันที่สองที่สามนะครับ ก็ เออ อ่า เอาป้องนาได้ป้องนาเออจบเออผูกตรงนั้นเลยลูก เออผูกตรงนั้น อ่า อ่า แน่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 ผูกยังจะสั่น เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย จับมั้ง เดี๋ยว
เล็บยาว ช่วยเหลือพี่บัว
กด
สวัสดี
มาพี่มั้ง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เป็นตากล้องให้พ่อเลินนะครับ กำลัง บัวบัวอย่าเด้อ
กำลังสิ
<laughs> พ่อเลินนี่นี่
พี่บัวค่ะจะล้วง
สู้ๆค่ะบัว สวัสดีนะครับ
หมออูฐค่ะ
ช่องแสนคุณก็จะกำลังจะมาไลฟ์สด
มือมือยาวกว่าหมู่ก็เลยใส่ไปดาบมาค่ะ
กำลังมัด อาจจะดู อันนี้หน่อยนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยเราต้องมัด ให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะเพิ่นก็ได้เซฟได้หยังไว้เพื่อความปลอดภัยค่ะ
อ่า โปรดใช้ วิจารณญาณ รับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องแสนคุณกำลังจะไลฟ์ อันนี้ของพ่อเลินนะครับผม อ่า ช่วยเหลือบัวบาน ตอนล้วงตูด เออ เออเออกำลังใส่ถุงมือโดยพ่ออู๊ด
ก็ต้องช่วยเหลือช่วยเหลือเขาออกค่ะเพราะว่า
กำลังใจที่ อืม
น้องเขา ขับถ่ายยาก
ขอเจียวสู้ๆ
ต้องช่วยค่ะ
แลนแลนแลน
กันอยู่คืนค่ะ ต้องช่วยกันค่ะ
ซื้อของพ่อเรือนก่อน
เจอแล้วค่ะโอ้มาที่ใกล้ๆนี้
ใกล้ครับท่านผู้ชม
ช่วยกันช่วยกันยืนดีๆยืนดี
เมือก
ไอ้อุ้ยเนี่ย
ๆมันจะออก
พุ่นเด้
ก็บางไงเลยก็บางไงเลย มันตันบ่
เพราะว่า
เบ่งบ่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนดีๆยืนดีๆ
ไม่ค่ายไม่ค่าย
อืมจังเมียน
ไปกับไปวะมือกล่องไหมคนละมุมอ่ะเออ
<laughs>
มือกล่องไหม
เอารุ่นรุ่นค่ะรุ่นรุ่น
มื่นปะมีอุดมื่นปะ
มันเป็นเมือกเมือกนั่นน่ะ
มันก้อนใหญ่ไหม
มันบ่มีแห้งมันมาเบ่งออกกับบ่ได้มันใหญ่แห้ง
ไงเอาคือเป็นคน
แข็งเลยเหรอ
บ้านนี่
แข็งแห้งบ่
แข็งไหมแข็งไหม ผมไม่เป็นไรครับคุณจบแล้วจบแล้ว
<laughs> ตื่นเสามากกะลิ้นเลย
กองตีลังกาบ่
กล่องนี้เลย
ผู้ชมต้องตีลังกาเบิ่ง
หาผ้าปิดจมูกให้หมอแน่เข้ามา
<laughs> อยู่หน้าตาคนโจก <laughs> กินกัน
เดี๋ยวหน่อย
แข็งแกน
รุ่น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 
อืม
ที่แข็งมากเลยนะครับ
มีแรงนะ
มีแห้งมีแห้ง
สังเกตดูอาการของพี่บัวมีแรง
มีแห้ง
มีแห้ง
มีแรง
ทรมานได้เนาะ
ไทยบ้านใดสิสิ
บ้านหัวหน้าคำใช่ไหมแข็งกี่เดเป็นยังไงอ่ะ
ยาวบ่พูด
อืมบ่
ต้องค่อยๆเอาหมดเธอหน่อย
หมออุดหมออุด หน่อยเดียว
อืมอย่า
เขาสิดันซอยได้ล่ะถ้าแม่ว่าหน่อยออกมาเดี๋ยว ลงมา นี่ไหม
ออกมาเหมือนในคลิปแบบปรึ๊ดอยู่ไหม
โอ้โหเปียกผู้แรกเลย
ดูสังเกตอาการ
มันมันอยู่ไกลไหม
หน้าตาฟินมาก
แสดงว่าตอน
มันมันใกล้สิออกแล้วหมายความว่ามันดัน
แสดงเมื่อวานอยู่สุดมือ เออ
มันดันแล้ว
พญายอุดสู้สู้เอากองเชียร์กองเชียร์
เอาน้ำน้ำพ่อเสือ
เสือเสือเสือ
เอากองเชียร์ครับพญายอุดสู้ๆครับ
ว่า
เอาจากเบกกันนะ
นั่นนั่น
ออกไปล็อกข้อไปดีแล้ว บอล็อกข้อไปเลย
เอาอีกจักเทื่อ
ถูกพ่ออูดล้วงแล้วนะ
อืม
เสียความบริสุทธิ์เลยพี่บัวเรา
ดึงมานะครับดึงมานะครับ
อุ๊ยเบ่งแล้วเบ่งแล้ว
อืมก่อนคือสิใหญ่เบิ่งหน้าคนก็ฮู้ละค่ะ
ถ้าออกมาได้จักช่วงนี้คือสิเบ่งออก
อันนี้ก้อนเท่าไหร่
อ๋อแมน
เอฟซีก้อนละหมื่นเลยป่ะนี่
เออ
เอาก้อนหน่อยมาก่อน มึงสิมาคือมาเออ
เออเบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าตา
เออ
อืม
มึงสิมาคือมา
หน้าตาคนลวงนี่หน้าตาสร้าง
หน้าตาคนล่วง
เอาเบงเบงเบง
คงไม่มีหรอกค่ะวิธีป้องกันเลย
หน้าตาคนล้วงครับ ฟินมาก
ไอ้พญาพิกเนี่ยเพิ่นมาเที่ยวก่อน
เออ
เออเดี๋ยวมาหน่อยเดียว
มันก็สิ
ออกเตียน
แน่นแห้งอ่ะเนาะ
แต่ว่าคนคนจะเหนื่อยก่อนนะครับเพราะว่าเก่งมือ เพราะว่าเราจิกจิกเอาอะ
เอ้ยเพิ่งหน้าตา
มันใหญ่เลยมันบ่ทันมันบ่ทันหน่อยมันบ่ทันหน่อย
เขาลูกฟุตบอลไหมเพอุดเพอุดว่าเขาลูกฟุตบอลไหมให้ดึงทีทีละนิดถ้าดึงถ้าดึงเยอะเดี๋ยวลำไส้จะฉีกเขาว่า
ใหญ่บ่
ใช่ถูกต้องแล้วให้ออกทีละหน่อย
มันดึงออกมาหลายๆก็บ่ได้มันก่อนใหญ่แห้ง
ออกเทียนิด
ก็แสดงว่ามันก็อยู่สำนี
อยู่บ่ลึก
บ่หมายความว่ามันดันออกมาแล้วมันไกล
มันกำลังอืมเบ่งเบ่งอยู่แต่ว่าออกมาบ่ทันได้
มันเบ่งอยู่เด้นี่เห็นบ่ เบ่งอยู่แต่ออกบ่ได้
มันดันดัน
เปิดมือเลยวะทำเองได้ครับผมทำเองได้ครับ
บอกไปตาอยู่
มาทำแม่ไปยืนเบิ่งหยังอยู่ไกลแท้ มา กำลังใจคืออยู่ไกลแท้
นี่นะครับเป็นขั้นตอนการรักษาที่ถ่ายให้ดูเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นหมออาจจะถ่ายไม่ได้
ใช่
ถ้าเป็นโทรกันเองถ่ายได้ครับ
<laughs>
ทรมานช้างไหม
ไม่ครับเป็นการรักษานะโอ้ยเนาะช่วยเหลือ
เนาะ มึงหน้าตาบ่อุ่น ยกออกมาได้มึง มื้อนี้สิกินข้าวได้บ่
ไม่แกเริ่มเหนื่อยแล้วดูแล้วนะ เอาอะไรไปเทเพื่อจะเอายาเทเลือด
ได้น้ำ
นี่นี่ลูก
เอา
สูตรสวนเลยนะ
ไปกูได้เปิดน้ำมึงเปิดน้ำได้จะคนไหน
เอาน้ำสวนเขาไปในดากเลยติ
เออแม่นๆเอาน้ำเข้าไปเขาสิได้เบ่งออก
เนาะคืออยู่นะรอลื่นเวลานั่นนะ
พญายพี่ขายหยังหาของดีติ
เออ
หาหยัง
โอ้ไลฟ์สดคนกำลังเบิ่งหลายๆแหม ไลฟ์สดผิดทางหยังวะ
แหลนถือดีๆถือก็
ได้ปิดแล้วไปไลฟ์ใหม่อีกบัดนี้
ฮะ
เอฟ ซี เขา เอฟ ซี เขามาหัวเสียเลยเด้
เดี๋ยวผมล่างก็ได้หมอ
มันผมดีป่ะเนี่ย
หมอก็สวนน้ำที่
โอ้ยสิเบ่งเลย
เออ
เนี่ยเฮ็ดหยังนี่
เช็ค
เช็คเช็คดูเลยว่ามันบ่รั่วดอกนะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยวพ่อเลินจะจัดการเอง
เออพ่อเลินพ่อเลินจะจัดการเองนะ เอากระเป๋าออกว่ะเอากระเป๋าออกเลินจะเอากระเป๋าไว้ให้หยัง
ใช่ค่ะเห็นบางทีหมอเอาน้ำสวนระเบิดออกมาเลย
เบิ่งหน้าตาคุณหมอก็รู้ตัว
ไปดูได้ใน TikTok นะครับ
อืมพ่อเลินของเรานะจะเปลี่ยนกันกับพ่ออู๊ดนะ
ใน TikTok เนี่ยจะมีหมอสัตวแพทย์ท่านหนึ่งนะครับทำ TikTok ไว้
เลย
ทำไงฉีดน้ำเข้าไปด้วย
<laughs>
แมนแมน
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อืม
หมอก็แล้วแต่อย่างกลับไปนั่ง
อยู่แค่อยู่แค่สอบเอง
<laughs>
ดูไปแล้ว
อยู่บหลายอยู่ตื่น
จะล่องไหม
โอ้ออกมาทีละนิดทีละนิด
ออกมาทีละนิดนะคะ
นี่ฮะ
โอ้นี่ช่องนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นแขน เลือกดูกันเลยนะครับมุมมุมไหน
หกช่องนะคะ
ออกมาได้นะ
มาก่อนได้ก่อนนะ
ถ้าออกมาได้บัวบานจะได้
ยังว่าล่ะมาหลังเขาก็ลูกหลาเนาะ
ถ้าออกมาได้บัวบานจะวิ่งเล่น
หมอเลยครับหมอเลย ช่วยกันหมอเลย
ถ้าออกมาได้บูบัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหน่อยย่าหน่อยย่า
น้ำยาก่อนน้ำยาก่อนนะ รูดตั้งแต่ทั้งเทิงเลยนะ
สู้ๆน้องบัวบานขอบคุณกำลัง
บอลูบเลย
มาเสือหนักแทน
แต่กำใหม่ด้วย
โพสู้ๆค่ะ
ขอบคุณกำลังใจมาก
มาพอพอพอ
นี่ครับมีอะไรก็ชาวช้างช่วยกันครับ
กำลังใจเยอะแยะเลย หยิบมาทีละนิด
เอาล่างล่าง
พ่อเสือไม่เอาด้วยเหรอ
ก้อนใหญ่นะฮะหยิบบอกไม่ได้สะล่างล่างเรื่อยล่างเรื่อยถอดถอดออกเลย
ถึงคิวพ่อเลินแล้วครับตอนนี้
ว่าพญาอูต้อง
ลากสายยางเห็นไหมพี่
โอ้ก็เอาผ้าปิดปากเลยว่าสิเป็นลมก่อน
ใช้อีก
พี่ล่างสายยางเดี๋ยวเขาจะเอาใส่
กระเป๋ากระเป๋าผู้ใดจะเปียกเด้อนั่นกระเป๋าผู้ใด
ขี้ช้างไม่เหม็น
เออกระเป๋าพอเลิศแม่
เป็นกำลังใจให้กับบัวบานนะฮะ
อยู่ใกล้ๆเองอยู่มองรากมันน่ะ
บัวสู้ๆลูกเดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว เนี่ยมินหู้บ่ล่ะ
อืม
เห็นมาไม่เยอะไก่วะ
เนี่ยมึงส่งแล้วคืออยู่ตัวนี้
ใกล้ๆนี่วะ
ใจใจเขาเต็มมือ
เม้นเม้น
พ่อเลินสู้ๆครับ กำลังใจเราเพียบเลย
มันสิหักแตกก่อนทีนี่ พอเลิศไหม
โอ้โหคือจะห่างนี่
อือหน้าตา
อยู่ใกล้นี่บ่
เว้าบ่ได้ กินที่เข้าปาก
กำลังใจพ่อเลิน
อืมบัว
กำลังใจพ่อเลินเยอะเลย
เจริญสู้ๆ
เหล็กก็จะเอาช้างก็จะดู
ดูแล้วน่าจะแข็งน่าดูนะ
ใช่ เราจะมาเอาเหล็กด้วยนะ
วันนี้เป็นวันอะไรกันนะครับ
น่าจะแข็งน่าดูแบบเป็น ดึงออกมายากอะ
สวัสดีค่ะ
แล้วน้ำออกก่อน
อืม
นั่นนั่นนั่นเบ่งแล้ว
ออกมาแล้วออกมา
โอ้
เบ่ง
แล้ว
โอ้โอ้เบ่งแล้ว
จกซอยนะจกซอยนะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
จกซอยเนี่ย
อยากเบ่ง
อยากเบ่งตั้งโดนแล้วบ่ออกให้จังเทื่อ
เออ
น้ำก็สิเปียกมานี่
ต่อไปบัวบานก็กินน้อย
ต้องกินเบบี้ดอนเหมือนเด็กไหม
ๆดูท่าแล้วก็น่าจะยัง
<laughs>
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
อะไรออกมา อะไรออกมาคะ
ดุนดุนดุน
ฮะมันเป็นยังไงก่อนไงวะ ก่อนไง
อืม
มันแข็งเลย
ท้อง
ไม่ได้ขี้มาสามวันแล้ว
ใช่
ก็จะเอาออกยากเลย
เออ
โอ้ บ่ไหวบ่ไหว
บ่ไหวพอเลินบ่ไหวเลยพอดี
มา
น้ำน้ำ
มาอุดต่อต่อ
หมอถอยเลย
พอเลินอาการเป็นยังไง
ความยังไงเลย
เออพอเสือไม่ลองบ้างเหรอ
ย่อยย่อยบ่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป
นาทีฮะ
ย่อยไม่ทันนะ
พออูดคือชิวๆเนี่ยวะ มึงพออูดไงพออูดขึ้นหน้าตาชิวแท้
นี่อย่างสุดมือเลย
อ๋อมันค่อยๆดึง เออ มันเบ่งพอแล้ว
อันนี้เขาเมาหนึ่ง
อุ้ยถ้าออกได้ก็จะมีแห้งเลย
เนาะแห้งยาวๆเลยดิ
แกยังว่าเขาสิเรียนอ้อมนี่เลยดิ
เอาตรงตรงนี้
มียา มียาละลาย
ดึงออกเถอะหน่อย
ทั้งวันอ่ะ
โอ้บ่ได้ไปตรงมันนี่จะได้ไปสวยหรอก
ไม่ได้ไปมือหลังก็ไปก็ได้ดอก
ต้องให้การช่วยเหลือบัวบานก่อน
ใช่นะ แต่มวนเงาะนะ
เจ้าคือชิวๆเถอะเยอะ
<laughs> นอนมาไกลเด้
เจ้านี่โจ๊กแดกสร้างนี่ชิวๆเลยเนาะ เออ
แต่ว่าเบิ่งระวังพออุดกับพอเลื่อนนี่พอเลื่อนรู้สึกว่าถึงเลิกแห้งแต่ว่าพออุดก็จังบ่เลิก
แน่นอน
เนาะคือชิวๆนี่
มันอยู่ดึงแต่ก่อนนึงมันได้ครึ่งนึงนะตามจริงมันก่อนมันว่าสามสี่
บาดยาวเลย
อืมยาว
ก่อนเน่าเลยนะ
ก่อนยาวเลย แต่ละน้อยแต่ละน้อยก็ได้
อืมกินไหม
กินเหมือนของคุณไหม
หมักมาต้องสองสามวันนะเนาะ
ช่วงช่วงมันเด้งนี่เนาะช่วงมันเด้งมันมันมา
โอ้สู้ๆบัวบานสู้ๆนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ เอฟ ซี ส่งให้ เอฟ ซี ส่ง